กวางว่าใส่ันึงเขามีใจบมลูกสาวใ่ได้เฮือนมีใจแล้วไาสิบหดีใจลูกเต่าได้เฮือนได้ซานว่าวใส่อ้าวของแล้วมาหนี่ไรร่บนบอลว่าวบอาบอลบอลนีขันบอล ไม่ใช่ใครเันใครฮะงวชุกหยังบได้โย่บาทเาบบนหมูชีเอาบ่บ่ขี้างหนมาเอาบ่วันมางไม่ต่างกันทุกทำเอาเอาไม่ต่างนททำเาเออาคกเอารถพูดกออเรพูด่อไม่เจ้า ເອົາມັນດັກໂຕນີ້ເພິເອົາເອົາສວຍຂຶ້ນໂຕເດີ້ເວລາແລ້ວມາຊິໄດ້ດີໄດ້ຮັບຈົນເນາະໄດ້ຊົນວ່ິເນາທີາງິເນາທີເທດສາງບານພນໃມສາງບານໃຫ້ນາ บรรยากาศพี่น้องแ็นต่เศ้าห็น,ต,หนต่ลงแขกไ้เจ้าเข่าแขกเงาเฮือนพี่น้องเงนาวานเงาเฮือนเหมือนเนาะคนด้วยสวยกันพี่น้อ,องคนในหมู่บ้านะสบายดีคุณพี่น้องสวัสด,ดีคุณพี่น้องทางฝังไทยน้่ครับผมการยินดีต้อนหักเข้าสู่ซ่องยูทูบบัดคัมซิวเาบอกลาเนาะแล้วมามาเห่ายัางบ้านเลยพี่น้องอยู่โซนน้ำบกกดกับอากาศกับ มาคอยหนาวปนได้เลยพี่น้องอากาศกายแบบว่าลดลงเลยเน,ะนาะหนาวก็ได้่วนกกนี้กัเกียวเขาเกียวนาวแล้วแล้วพี่น้องเนาะในส่นนดแล้วทุกคนเลยพี่นอ้องดี่คือผ้าพี่น้องม่งบรรยากาศวันนี้เท่ากับสิผ้พาพี่น้องไปเบ่งไอพิธีเนาะแบบว่าของแบบว่าคนลาวโน,นบทดพี่น้องพอดีขาเจ้าสีแบบว่าเงอเฮือนหรือว่าตั้งเฮือนเนาะพอดีขาเจ้ามาหาพี่น้องแบบเป็นเรนน้องเลยเนาะแบบว่า มิน่ามินี่ก็สิอาศัยไผเผิงกันนะแบบว่ากะยังบ่มีแบบว่าเขาเจ้าสิยาวเฮือนขึ้นเนาะในบ้านี่ยังบ่มีอันสร้างแบบว่าสร้างรับแมวหรือว่าสร้างที่เฮ็ดเฮือนนะพี่น้องแบบว่าสิเอาเสาขึ้นไว้ซื่อเนาะอนึงข้าบ่ก้วยคือบ่มีวดมีหยังะวดคือบ่มีเอาใส่ๆน่ะเฮนจกวาบอยู่ฮะ เค่จ <c oughs> กเขาว่าว่าอยู่สีฟ้าพี่น้องมาเบิง่งเนาะไอ้แบบว่าข้าเจ้า,าเหฮือนพี่น้องมิธีเหือนเนาะของคนสนบดนั่นแหละพอดียาพี่น้องมาหาพี่น้องเพราะว่าแบบว่าหน้าวานน่ะนะพี่น้องหน้าวานแบบว่าลงแขกนะ่ะนะแบบวมรวยช่วยกันพี่น้อง เพิ่งว่าไงหนึ่งเข่าหนาวพี่น้องหนาวทำห้องแห้งบันไดมันไหนกะจะเจ้าของกันอยู่ประเทศไทยพี่น้องกำลังขึ้นเสาขึ้นหลังคาไหวเนาะเพราะว่าหาเงินมันกะค่อนข้างที่จะหายอย่างนี้เนาะบ้านเฮาจนหลายก็สิไปประเทศไทยพี่น้องไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ คอยเก็บข้อคอยอยังมาเห็ดทีละน้อยเนาะอปัจจุบันนี้เห็ดเทือนเห็ดชามันก็บคลองอยังมันกับคนขานที่จะแพงทีมั้งลยของแพงหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นใหม่เป็นปูนเป็นยังกาแพงเมือ่อวัน้องก็บคอยเห็ดไปพี่นอ้องเบียรมันก็นแล้วเนาะแบบคอยซื้อคอยอยังคอยเห็ดไปเรื่อยๆเห็ดเทียนก็นได้ เข่าดิใส่สอนใส่เดติเข่าก็ได้ติเข่าบอไม่ใส่เลยใส่รือว่าเข่าติเข่าใส่เนาะพอน้อยเียวเห็ดควันั่นเติเขานะะไกันละเรื่งพี่น้องติเข่าหน่อยจะสีเงาเฮือนหน่อยก็ได้อ๋อมาทวงนี่ได้นาจะยุ่งกันวาจะยุ่กันจะน่อลมคำมีสอนมีใสเนาะเขาไหวเสาก้างบอลเฮียก็ได้เฮือนเ้าห่อนเลเนาะ อืมเป็นหยอดอ๋อยใส่ข so, ่านำหน้าเออ่ยังข่าวเป็นอะไรแขงเข่าไห้นะแข้งเข้ากำเนี่ยวมันแล้วแข้งกำเนี่ยวเฮือนดีใจบ่ลูกสาวจะได้เฮือนนี่ดีใจแล้วไาสิบว่ดีใจลูกเต้าเนจะได้เฮือนได้ซานว่าได้ซานที่บานนี่อ้าวของแล้วบานนี่

โอ้คนมาหลายมิตรยาพี่น้องนี่มาเต็มคนในหมู่บ้านเนาะทำรวยสวยกันพี่น้องเลยใ้มาจ่ากโว้ย้นหมนาลเนี่ยอน้ำม่าบนจะร้องรอก ผมใส่ใส oh, <c oughs> <au> ่เล้าเม่นยังไงนะเล้าวันยุคกโมชีเอาบอวันฮานนากเอาบอวันมางาไม่ต่างเถ้เงงทเอาเอาแล้วม่ต่างครับมาเข้าไปเลยนีผมกำลงมามิทีอ่า ใช่พ่อมแล้วว่าไม่ได้ไ่ได้ตอกแล้วพ่อตอกไ่ได้ในเตาเอาพี่น้องตอนนี้ก็ได้สองสี่หกเจ็ดเสาแล้วพี่น้องเออิ่ม้วยสวยกันพี่น้องคนในหมู่บ้านเนาะสั่งหลับเมาก็ยังบอท่านมีพี่น้องเลยยังบอท่านแบบว่ามีสั่งหลับเมาเนาะเอาเสาขึ้นไว้มีเงินพ่นหนาจังสิบแบบว่า จังสิได้เฮ็ดเนาะได้จ้างสร้างลําเมาบ้านของาวลาวพี่น้องที่ไปหาเงินเนาะอยู่ที่ประเทศไทยมาสร้างบ้านพี่น้องให้พ่อแม่สร้างบ้านให้เนาะนี่บรรยากาศงเงินตัวนี้ได้เ้โอ้มาตเ้าบ่สวยแล้วพี่น้องเอ้มาแต่ะาเออเอาลงพพออลงพพอไ่เา

เอาพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเลยเนาะสองตักต้นลสองสี่เก้าสิบสองต้นพี่น้องขึ้นแล้วเลยเนาะอันนี้ก็เป็นแบบว่าหน้าวานหรือว่าลงแขกลงด้วยสวยกันพี่น้องเลยคนในหมู่บ้านเนาะสั่งรับเมากันยังเพื่อเ้าว้าและสั่งรับเมาก็ยังบาทันมารับเมาเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าแล้วแหละพี่น้อง แล้วแล้วฮ็ดอะไรนี่ยปลาปาอะไรปลาสยลายปลาแมนอบเล้ยช่าอะล่ะี้ยขใส่ถุงผมนี่หละมาเขานี่ไม่ต้องคนห่ออ่ไมจังบอกกระเด้ง น้ป้าวนี่ต้มหมูมันเครื่องอาอือพี่สาแล้วบ่ะนี้พี่น้องเอ้พลูกแขกลูกแขกนะวันลูกแขกได้เยวก็อะไี่เย็นจังป่มนยนกระทเนนแล้วเย็นหนรอเขาไปได้ก๊ะเอ้ยเฮ้อไมลอ บิกมาจ้ะเด้กเบิกอิบรรยากาศพี่น้องเห็นแตาท้าวเห็นแต่ล้งแขกไอ้เจ้าเข่าไอ้แขกย้อเฮือนพี่น้องไอ้นาวานเนาองย้อนเทียนพี่น้องต้นด้วยช่วยกันพี่น้องต้นในหมู่บ้านแหละอ่าไปเล่นน้อยกินหน่อไหมเกิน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 กินตอนนั้นก็ได้เราเข้าฮะนี่นี่กินไปนี ขอบั้าเดียวซุป้าวเจ้าฮะม่ดิับ้ำขวดเลยเนี่ยแล้วจะกินนิดนะดูวนีไรต้มีน่องบรรยากาศอนนน้างวดำๆฮะน่นั่งกินหนึงวดำกินแม่น่อยอากินกิน s t ต่อแซบเนาะแซบไว้ฟังมาในแม่มานองกินมนมาเนี่ยกินกินกินอะไรกินมพอไม่่มัใต้ เอาพี่น้องตอนนี้เอากระสีปิดคลิปเลยพี่น้องเนาะขอเคพี่น้องไลน์นาะว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งเราจะสละเวลาของโมผชมเอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องแล้วขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกับบ้างพอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับผม